What the fuck ตีแม่งวะล่ะร้อนแล้วอะ ร้อนร้อนเลยร้อนร้อนเลยกดแม่งเลยไหมล่ะกดรัวๆแม่งเลยดิ เหี้ย ไปกดเอาตังหมด โอ้ยแหวนล่วง <laughs> ร้องไห้เลย กำแล้ว เจ็บจี๊ด ไอ้เหี้ยกดไปตั้งหลายเทค ไม่ติดให้หน่อย <laughs> เข้าใจ เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน ไม่คืนไม่คืนอันนี้ล่ะอันนี้ เสียงเริ่มเปลี่ยน ท้อตรงมันลดนี่แหละรถนี่มันเรื่องใหญ่จริงนะเอาจริงๆรถนี่มันเรื่องใหญ่ โอ้ยตึงเลยกู โอ้ยเชี่ยเพชรหมดเลย เพชรหมดเลย สงสัยกูต้องเติมล้อแล้ว ไม่น่าพอ คอนเทนต์วันนี้ อย่างน้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มนะ แต่ไอ้แหวนที่มันลงไป18เมื่อกี้ ขึ้น19มาเดี๋ยวนี้นะ
なんでもないのに涙がこぼれ落ちたらいいから笑って、一滴も残さずに救ったらどうだなの。
の方へ隠すから、誰かの言葉の分だけまた少しだけ夜が長くなる。目を閉じたらどうも見たくもない。
เฮ้ยไอ้เหี้ยผิดอัน
なんて見えるわけもないし。
ตีผิดอันนี่สัตว์
不機嫌な声はかすんだ浅いユーモアの味をちょうだいな。またいつもの作り話、焼けたライトで映す夢を見ていた。色になる好み委ねますがままに故に忘れてしまっても愛よであるように錆びたカトラリー君が終わらせてよ。最悪の場合は。
อีกอันนึง อันนี้ 19ขึ้นมา สวย 20ไป อย่างน้อยก็มีคอนเทนต์เพิ่ม เรามา take ใหม่ไหม take ใหม่ เนาะอัดใหม่
何でもないのに涙が溢れ出したら今日だけ笑って、一切の感情を殺したら扉の前でちゃんと話すから、誰かの暮らしの分だけまた少
อัดก่อน ต้องเปิดเพลงใหม่ด้วยเดี๋ยวไม่เนียน นี่ต้องเปิดเพลงใหม่ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ อยู่กับช่อง Lazy Joney นะฮะ ไหนใครเช็คชื่อหน่อยใครมาแล้วมั่งคนแรก อ๋อสวัสดีครับคุณแบงค์นะฮะ เดี๋ยว stream เปิด stream ปั๊บ ตีดอกเดียวก่อนเลยแบบไม่ใช้กันแตกนะ เปิดงานก่อนเลยทุกคน ปั๊บ ไง โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยครับ บอกให้ บวก20อ่ะแบบตื่นเช้ามาสดใสใช่ไหม เปิด stream ลองมาแบบ ทำ quest ประจำวัน Daily Quest มาเจอกับ นักตีบวกในตำนานช่องพันโทโจนี่บวก19ไป20แบบคลิกเดียวทุกคนว่าไง ว่าไม่มีใครดวงดีไปมากกว่าผมหรอก เติมแบบน้อยมาก วันนี้คือแบบมีเพชรไม่เยอะเพชรมันเหลือแบบ มีอยู่เท่านี้ มีอยู่ประมาณ 9,000 ผมว่าน่าจะมากดสักประมาณสัก 2-3 คลิกนี่ไม่คิดเลยว่าแบบคลิกแรกก็แบบติดแล้วอะ เสียงใสเนาะแต่หน้ากูเนี่ย <laughs> ดูสีหน้า กูจะโป๊ะแบบว่าจะโป๊ะไหม ดูเหมือนดีใจไม่สุดอะ What the fuck เดี๋ยวคัดก่อนเดี๋ยวเขารู้